โอ้ณเดชน์ โอ้ งานนี้คุณต้องหล่อเหมือนณเดชน์ให้ได้เลย
ฮะ
ณเดชน์ณเดชน์ โอ้ณเดชน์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 จงมา
ทำอะไร
อ๋อทาครีมดิเรียกหล่อเหมือนณเดชน์นะเนี่ย
โอ้โห กันอะไร กันแดด
กันฝ้าดิกันแดดกันฝ้าฮะเออ
อ๋อกันฝ้ากันแดด
ใช่ หน้ายิ่งใสๆอยู่ด้วยแม่ง
เหี้ย โอ้โหเหี้ยไม่ทันแล้วไอ้ห่า
โอ
ดูดิ
้ยที่หม่อมแม่รู้นะเนี่ยหม่อมแม่ด่าตายแล้ว
โอ้ย
ต้องดูแลตัวเองนิดนึง
กันตรงไหนเนี่ย
โอ้
ฮะ
กันได้ทุกตรงแหละออดี้
โอ
ไอ้ที่เห็นเนี่ยเขา
ย เรียกอะไร
กองเขาทำมากองเขาแต่งกองเขาแต่งที่เห็นลอยๆเนี่ยเออ
อ๋อแต่งแต่ง แต่งให้เป็นฝ้า
เออกองอะแต่กองเขาทำดีกองหนังนอก
อ๋อ
ที่เห็นว่าแก่ๆนี่ไม่ใช่อะไรหรอกกองเขาทำมา
อันนี้คือทำเอฟเฟกต์ ไอ้ขาวขาวหนวดนั่นก็ก็ก็ทำไว้ให้
อันนี้เขาเอามาเป็นสีเขียนเขียนเขียน
อื ม แม่งเอ้ย
ทำเหมือนนะ
เออเหมือนแหละเหมือนแหละ
จริงๆหน้านี่ เออ
โอ้โห เหี้ย ทำเมนจูให้ด้วย
เอออันนี้เขาทำ
โอ้โห
อันนี้เขาทำ
เหี้ย แล้วเมื่อกี้ไหนไหนดูณเดชน์ไหนเปิดดูดิโอ้ยสัตว์เอ้ยโคตรเหมือนเลย
เหมือนได้อะ
เหี้ย
เออจริง อันนี้นี่เขาเอารอยแปะเยอะเลยเนี่ยเออจริงๆแล้ว
โอ้โห เหี้ยมึงเล่นหนังจีนวะเนี่ย
ไม่ได้
ฮะ
มันเป็นแทรกเตอร์
เทคเตอร์ไอ้เหี้ยรถไถนานะไอ้สัตว์
แทรกเตอร์ เออมันหาเงินร้อยล้านซื้อก็ไม่ได้นะอย่างเงี้ยต้องใช้เวลา เนี่ยเห็นไหม
เออเหี้ยเป็นผู้เป็นคนหน่อย
ได้อะเออ
ไอ้สัตว์ หา